และเนื่องจากมีเพื่อนๆอยากให้ผมทำเกี่ยวกับ Family Guy ต่อเยอะมาก ซึ่งตอนแรกผมอยากทำประวัติของไบรอัน เพราะผมชอบไบรอันมากครับ แต่ระหว่างนั้นผมเองก็สงสัยว่า Peter ไปทำกรรมอะไรมาบ้าง ผมได้ research หาข้อมูลทั้งในวิกิแล้วก็ข้อมูลต่างๆเท่าที่ผมจะทำได้ พร้อมทั้งไปไล่ดู Family Guy อีกรอบใน Disney Plus แบบเร็วๆ และผมก็ไปนั่งเน้นดูตอนที่มีชาวต่างชาติจดไว้ว่า Peter ทำอะไรไม่ดีในตอนไหน ผมก็ได้ค้นพบว่าตัวของ Peter ได้ทำคดีร้ายแรงมากมาย ไม่ว่าจะเป็นทั้งฆาตกรรมหมู่ ทั้งกินเนื้อคน ขับรถชน และอื่นอีกเพียบเลยครับ เรียกได้ว่าถ้าเอามานับเป็นคดีต่างๆ ต้องบอกเลยว่าคดีมันยาวเป็นหางว่าวเลยนะ และใช่ฮะ วันนี้เพื่อนๆอยู่กับรวมเหยื่อต่างๆ ของ Peter กริฟฟิน แต่รายชื่อ list ผมจะเอามาแบบ random เลยนะครับ ซึ่งไม่ใช่ทั้งหมดนะ แต่ก่อนจะไปก็ได้มีแฟนๆของ Family Guy มาให้ข้อมูลดีๆ และแก้ไขจุดผิดต่างๆของคลิป ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับ เพราะผมกับพี่สแตนเองก็พยายามเช็คข้อมูลอย่างดีมากที่สุด เท่าที่จะทำได้แหละครับ แต่มันก็ยังมีตกหล่นอยู่บ้างหากเพื่อนๆต้องการแก้ไข หรือเจอจุดผิดก็สามารถเมนไว้ได้เลยนะครับ เริ่มเหยื่อคนที่ 1 ทอมทรัคเกอร์ ผมขอเริ่มจากเหตุการณ์เบาๆก่อนนะ ในตอนที่มีชื่อว่า Petra Dead ครับ ในตอนที่ครอบครัวกิฟฟินเชิญเพื่อนๆมาร่วมงานเล่นเกมตอนกลางคืน ในขณะนั้นพวกเขากำลังเล่นเกมถามตอบ โลอิสก็ให้คำถามฉบับสำหรับเด็กอนุบาลแก่ Peter เพื่อให้เขาได้มีความสุขกับช่วงเวลาที่เขาเหมือนเป็นอัจฉริยะ แต่หลังจากชนะเกม Peter กลายเป็นคนน่ารำคาญ และเริ่มพูดจาดูถูกคนอื่น ว่าคนอื่นมันโง่ไปหมด ไบรอันทนไม่ไหวเลยครับ และได้ท้า Peter ให้สมัครขอสมัครทุนสำหรับคนอัจฉริยะเพื่อพิสูจน์ว่าเขาคืออัจฉริยะจริงๆ แต่เมื่อผลออกมาเท่านั้นแหละไอ้บ้าเอ๋ยกลับกลายเป็นว่า Peter มีสติปัญญาต่ำกว่าปกติอย่างมาก และที่ฮาก็คือ Peter กลายเป็นคนที่มีคนรู้จักในฐานะคนปัญญาอ่อนในตอนนั้นเลยฮะ ถึงกับขั้นมีคนทำป้ายเขียนว่า ระวังตรงนี้มีพ่อพิการอยู่ อารมณ์แบบเดียวกับในไทยที่จะเขียนว่าระวังเด็กข้ามถนนอะไรประมาณนั้นนะครับ และในตอนนี้ Peter ก็ได้ขับรถกลับบ้านมา หลังจากไปทานข้าวกับโลอิส แต่เขาได้ขับรถชนใส่ทอมทรัคเกอร์ที่เป็นผู้ประกาศข่าวเข้าเต็มๆ โดยตัวของทอมทรัคเกอร์จะหลังหักแล้วก็ขาหักด้วย แต่เนื่องจากในตอนนี้จะเป็นตอนที่ Peter โดนประกาศว่าเขาเป็นคนปัญญาอ่อนที่สุด ทอมทรัคเกอร์ก็เลยปล่อยให้ Peter ไปแบบฟรีๆ แถมไม่โกรธอีกด้วยฮะ คราวนี้ Peter ก็ได้ใจเลย กลายเป็นว่าการที่สังคมรับรู้ว่าเขาโง่กว่าเด็กทำให้เขารอดพ้นจากทุกข้อกล่าวหา คราวนี้ Peter ก็ทำเรื่องแย่ๆเพียบฮะ ทั้งเข้าห้องน้ำหญิงเพื่อไปดูสาวๆนั่งส้วม แต่สาวๆที่อยู่ในห้องน้ำก็คือให้อภัยหมด แถมมีคนนึงบอกว่าอยากรู้ไหมว่า ไอ้นั่นมันทำงานยังไงด้วย อะไรวะเนี่ย คืออย่างน้อยถึงจะ IQ ต่ำ แต่นี่มันก็คนโตแล้วนะโว้ย เหยื่อคนที่2 สตีวี มันจะมีตอนที่มีชื่อว่า Brian Griffin House of Pain เอาจริงๆแล้วตอนนี้พระเอกของตอนจะเป็นเกี่ยวกับบทละครของไบรอันนะฮะ แต่ตัวของ Peter ก็ไม่ใช่ผู้ร้ายโดยตรง แต่เป็นผู้สมรู้ร่วมคิดกับลูกๆฮะ คือในตอนนี้สตีวีจะได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะอย่างรุนแรง หลังจากที่คริสและเมกบังเอิญทำให้เขาตกบันไดจนสลบไป แถมมีบาดแผลกว้างที่หัว ซึ่งเมกจะเอาสตีวี่ไปโรงพยาบาล แต่คริสกลับห้ามเอาไว้ทำให้เมกและคริสต้องพยายามปกปิดอาการบาดเจ็บของสตีวี่จากโลอิสโดยการใส่หมวกปิดแผลเอาไว้ เพื่อไม่ให้โลอิสรู้ว่าพวกเขาทำสตีวี่บาดเจ็บ แต่พ่อดีเด่นแห่งปีอย่าง Peter เมื่อรู้เรื่องนี้กลับไม่ตำหนิคริสและเมกเลย แต่เขายังสนับสนุนให้ปกปิดต่อไป แถมยังภูมิใจในตัวคริสอีก ว่าทำได้ดีมากไอ้ลูกรักเฮ้ยนี่มันตรรกะบ้าเลยวะเนี่ย ซึ่งตรงนี้แหละครับทำให้ Peter ผิดเต็มๆ ต่อมา Peter ก็เห็นโอกาสที่จะโยนความผิดให้โลอิส เขาเลยรอจังหวะที่โลอิสกำลังจะถอยรถออกจากบ้าน และรีบคว้าตัวสตีวีที่ยังสลบอยู่ โยนไปไว้หลังรถทำให้เมื่อโลอิสถอยรถ เธอจะรู้สึกเหมือนขับเหยียบสตีวีแล้วก็ตกใจมาก Peter ทำแบบนี้เพื่อให้ดูเหมือนว่าโลอิสเป็นคนทำให้สตีวีบาดเจ็บ ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไปทำไม ทำไมเอ็งไปใส่ร้ายป้ายสีภรรยาตัวเองฟ้า ส่วนโลอิสตอนแรกก็รู้สึกผิดสักพัก โลอิสก็บอกว่าเราต้องหาคนอื่นมาเป็นแพะรับบาปแทน และ Peter มันดันบอกว่าฉันรักเธอที่สุดเลยตอนนี้เพราะโลอิสกำลังทำเรื่องชั่วๆนั่นเอง ที่ตลกกว่าก็คือ สุดท้ายเรื่องไม่ได้อธิบายว่าเกิดอะไรขึ้น แต่สตีวีได้เข้าไปโรงพยาบาลจริงๆ และตัวของเขายังพันแผลอยู่เลยฮะ แถมเขายังบอกว่ารู้ตัวอีกทีก็เดือนพฤศจิกายนแล้ว นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันวะเนี่ย ก็คือสตีวีสลบไปหลายเดือนเลยฮะ อย่างฮาเหยื่อคนที่ 3 เมก จริงๆแล้วเมกเป็นตัวละครที่บาดเจ็บจาก Peter มากที่สุดตัวหนึ่งเลยฮะ คือมันจะมีอยู่ตอนหนึ่งที่ Peter รู้สึกผิด ที่เขาเป็นสาเหตุทำให้เมกโคม่าและต้องเข้าโรงพยาบาล เขาก็เลยคิดถึงอดีตที่เขาเคยแกล้งเมกสารพัดรวมไปถึงการยิงปืนใส่เมกด้วยครับ แต่อันนี้คือเขารู้สึกผิด แบบรู้สึกผิดจริงๆ ก็เลยทำการขอโทษเมกและปกป้องเมกจากภัยอันตรายอย่างสุดชีวิต แต่ก็นั่นแหละฮะ สุดท้ายก็มีเหยื่อแถมเพิ่มขึ้นมาอีกคน ผมให้เป็นเหยื่อที่ผมแถมเลยละกัน ก็คือตอนที่คอนนี่ดามิโกมาบูลลี่เมกครับ Peter ก็เลยบอกคอนนี่ว่า เธอเห็นถังดับเพลิงตรงนั้นมะ ก่อนที่จะเอาหน้าคอนนี่ฟาดกับถังดับเพลิงรัวๆ อะไรกันครับเนี่ย แต่คือทั้งตอนตอนนี้ Peter รักเมกจริงๆนะ รักแบบหวงเลย แต่เพื่อนๆก็คงจะคิดว่าทุกอย่างกำลังจะไปได้สวย Peter รักลูกตัวเองแล้วโว้ย เปล่าฮะ สุดท้ายแล้วหลังจากนั้น Peter ก็กลับมาทำร้ายเมกเหมือนเดิม อย่างตอนที่ Peter เขาสั่งให้เมกยืนอยู่นิ่งๆ พร้อมคาบบุหรี่ไว้ที่ปาก เพื่อจะใช้แส้ฟาดไปที่บุหรี่ครับ เมกก็บอกว่าไม่อยากทำเลย แต่ Peter มันสนใจที่ไหนเลยครับ เขาก็ฟาดแส้ใส่เมกและล้มลงไปโดยที่บุหรี่ยังลอยอยู่เลยครับ พอสตีวีเดินเข้ามาชมแส้ Peter ก็ฟาดแส้ใส่เขาเช่นกัน และใช่ฮะ ไอ้แส้นี่มันไม่ใช่ของ Peter ด้วย แต่เป็นของเพื่อนของเขาอย่างเกรน ยอมรับเลยว่าบ้านนี้มันวุ่นวายจริง เหยื่อคนที่ 4 โจสวอนสัน คือในตอนนี้ Peter จะทำธุรกิจจับปลาฮะ โดยตอนนี้จะมีชื่อว่า The Perfect Castaway แต่ตัวของเขาล้มเหลวในการจับปลา และธุรกิจของเขาก็ล้มเหลวมากๆ แต่หลังจากนั้นในตอนที่เขากำลังกลุ้มใจตัวของเชมัส คือผมเข้าใจว่าอ่านว่าเชมัสนะ ก็เลยแนะนำให้เขาไปที่ Pelican Reef สถานที่แห่งนั้นมีปลาจำนวนมาก มากกว่าที่เราเคยพบเห็น ซึ่งตัวของ Peter ก็ไปฮะ และเพื่อนๆของเขาก็ไปร่วมวงด้วย แต่แล้วก็เกิดเรื่องขึ้น เมื่อเรือของเขาถูกพายุพัดจนเสียหายทำให้ทั้ง 4 คนติดอยู่บนแพตุ๊กตายางกลางมหาสมุทรว่าแต่พวกเองไปหามาจากไหนวะเนี่ย ระหว่างที่ลอยอยู่กลางทะเล พวกเขาต้องเผชิญกับความหิวโหยและความสิ้นหวัง เพื่อนๆอีก3คนก็สังเกตเห็นว่า Peter กำลังเคี้ยวบางอย่างอยู่ ก็พากันโมโห และโจก็กระชากสิ่งที่อยู่ในมือของเขา แล้วก็พบว่ามันคือขาของโจนั่นเองครับ หรือก็คือ Peter กินขาของโจเข้าไปแล้ว อะไรวะเนี่ยคือใช่ฮะ Peter คือกินเนื้อมนุษย์ไปแล้ว นี่มันอะไรวะเนี่ย และมันทำให้เพื่อนของเขาอย่างโจ ได้กลายเป็นเหยื่อแบบเหยื่อจริงๆ เหยื่อแบบที่สิงโตกินกวางอ่ะพอ Peter มันซอยจุเพื่อนตัวเองแล้วโว้ย เอ็งทำไปได้ไงวะ Peter เหยื่อคนที่ 5 คนที่กำลังแข่งวิ่งมาราธอน Peter ได้เข้าร่วมการแข่งขันมาราธอน และวิธีที่เขาจะชนะการแข่งขัน เขาจึงขับรถชนนักวิ่งคนอื่นๆ เพื่อเคลียร์ทางให้ตัวเองครับ แถมยังไปนั่งให้สัมภาษณ์หลังจากชนะด้วยครับว่า ผมแค่ขับรถไป และถ้ามีใครขวางทางผมก็แค่ฆ่าพวกเขา และใช่ฮะ และตอนนี้เป็นตอนที่ถูกแบนห้ามฉาย เพราะมันโหดเกินไปครับ แต่มีคนเอาคลิปมาลง YouTube ได้อะนะ ซึ่งหากเพื่อนๆดูใน Disney Plus จะเห็นว่าตอนที่ 16 ซีซั่น 11 ได้หายไปแล้วฮะ เหยื่อคนที่ 6 ลูซี่ คือผมขอเล่าก่อนนะครับคือเจ้า Peter เนี่ยไปซื้อแผ่นหนัง DVD เรื่องหนึ่งมา ที่มีชื่อว่า Roadhouse ครับ ซึ่งในเรื่องตัวเอกจะมีท่าเตะเท่ๆ เอาไว้ช่วยสาว และพูดว่า Roadhouse ตอนจบ ซึ่งไบอันก็คือพูดเล่นๆว่า Peter สิ่งเดียวที่หนังเรื่องนี้จะสื่อ ก็คือการเตะมันแก้ไขได้ทุกปัญหาในชีวิต แต่ไอ้เจ้า Peter มันดันเชื่อจริงไง ก็เลยเตะไบอันเรียบร้อยเอาจริงๆคนับเป็นเหยื่ออีกคนได้ ซึ่ง Peter ก็ดันเชื่อจริงๆฮะว่า ทุกอย่างแก้ไขได้ด้วยการเตะ จากนั้นก็ไล่เตะทุกอย่างจริงๆ ซึ่งในตอนนี้ Peter จะได้เข้าไปในแอนิเมชันที่ชื่อว่า Peanuts ครับ ซึ่ง Peanuts จะไม่ใช่การ์ตูนของ Family Guy นะครับ แต่เป็นจักรวาลการ์ตูนอื่น ผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆทันกันไหม คือในเรื่องจะมีน้องหมาที่ดังมากๆ ที่ชื่อสนูปี้ครับ และ Family Guys ก็จะเอาตัวละครจาก Peanuts มาล้อเลียนอย่างชาลีและก็ลูซี่ด้วย Peter ได้เตะลูซี่เพื่อแก้แค้นให้กับชาลี ที่มันจะถูกลูซี่แกล้งโดยการดึงลูกบอลออก แต่ลูซี่เป็นแค่เด็กนะโว้ย Peter แต่ดูไอ้เจ้า Peter มันทำดี เตะไม่เลี้ยงเลยโว้ย เหยื่อคนที่ 7 ไบรอัน จะมีตอนหนึ่งครับที่ชื่อว่า La Familia Guy คือในตอนนี้ Peter จะเบลเป็นเจ้าพ่อมาเฟียใหญ่ และมันทำให้เขาโหดอย่างมาก กับคนรอบข้าง และด้วยความบังเอิญ Peter กลายเป็นเจ้าพ่อมาเฟียขึ้นมาจริงๆ และเขาก็ได้เกณฑ์เพื่อนของเขามาเป็นมาเฟียด้วย ซึ่งมันจะมีฉากหนึ่งที่ตัวของไบรอันกินไก่พาเมซานของ Peter เข้าไป และตอนแรกทุกอย่างก็ดูปกติดีจนกระทั่งไบรอันขึ้นรถเราจะเห็นว่า Peter ได้พยายามรัดคอของไบรอันที่กินไก่ของเขาไปครับ ก่อนที่จะถูกขัดจังหวะพอโลอิสกลับมาพอดีพร้อมกับซื้อแซนด์วิชมาให้ Peter Peter คิดว่าเดี๋ยวก็จะกินแซนด์วิชคู่กับครีมโซดากระป๋องสุดท้ายละกัน แต่ไบรอันก็ไม่เรียนรู้เลยโว้ยเขาบอกว่าเขากินไปหมดแล้ว Peter ก็เลยบอกว่าให้เขาขับรถไปที่ร้านของชำแต่ในระหว่างทางก็หยุดรถและ Peter ก็ลงไปฉี่และใครจะไปรู้ล่ะครับว่าที่นั่งข้างหลังมีเพื่อนของเขาซ่อนตัวอยู่และยิงไปที่หัวของไบรอัน2นัดครับในตอนนี้ Peter กำลังทำตัวเลียนแบบมาเฟียและคิดว่าการใช้ความรุนแรงคือวิธีเดียวที่จะสามารถควบคุมแก๊งได้ หัวจะปวด ซึ่งไบรอันก็ไม่ได้ตายจริงนะฮะ ก่อนที่คราวนี้สตีวีเองจะได้รับการสั่งสอนจาก Peter ให้เป็นลูกของมาเฟียด้วยเช่นกัน และสตีวีก็ยิงไบรอันตุยเย่เช่นกันครับซึ่งเอาจริงๆ มันคือการ์ตูนมุกอะนะฮะ ตัวละครหลักไม่เคยตายจริง ซึ่งเอาจริงๆ เรื่องนี้มันเป็นแบบนี้มาตลอดเลยฮะ อย่างฮาเหยื่อคนที่ 8 โยกี้แบร์ คือโยกี้แบร์เป็นตัวละครจากซีรีส์อื่น ที่ทาง Family Guy ยืมตัวมาใช้ฮะ โยกี้แบร์มักจะขโมยตะกร้าปิกนิกของคนอื่น กับเพื่อนของเขาอย่างบูบูฮะ และใช่ฮะ Family Guy ก็เอาตัวละครของเขามาเชือดซะเลย Peter ได้อ้างว่าเขาแทงโยกี้แบร์เพื่อช่วยเหลือเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า Peter บอกว่าเขาทำตามคำขอของเจ้าหน้าที่ เพราะโยกี้แบร์ถูกมองว่าเป็นปัญหาในอุทยานเจลลี่สโตน เนื่องจากโยกี้แบร์ชอบขโมยตะกร้าปิกนิกของนักท่องเที่ยวครับ Peter ทำการสวบเข้าไปที่หลังของโยกี้แบร์ก่อนที่จะขู่บูบูครับ โอ้ให้ตายเถอะแม้แต่หมีก็ไม่เว้น เหยื่อคนที่ 9 โกเฟอร์ ในตอนที่ Peter กำลังหมกมุ่นกับการเป็นหนุ่มยุค 80 และพยายามเลียนแบบสิ่งที่เขาเห็นว่าเท่จากหนังยุคนั้น เหตุการณ์มันก็เริ่มจากที่ Peter เห็นโกเฟอร์กำลังร้องเพลง แล้วก็เต้นอยู่ในสวน เขาเลยตัดสินใจจะจัดการมันด้วยวิธีโหดๆด้วยการยิงจรวดไปที่มันครับคือความจริงแล้วเจ้าโกเฟอร์จะมาจากการล้อเลียนถึงหนังดังในยุค 80 ที่ชื่อว่า Caddyshack และมันจะมีฉากที่ตัวละครพยายามกำจัดโกเฟอร์ที่รบกวนสนามกอล์ฟของเขา แต่โกเฟอร์จะหนีไปได้ตลอด แต่ในจักรวาล Family Guy คือหนีไม่ได้ฮะ โดนจรวดยิงตัวระเบิดไปเลยโว้ย เหยื่อคนที่ 10 แมวของควากไมล์คือเรื่องมันเริ่มต้นขึ้น เมื่อควากไมล์ได้ไปรับแมวที่ชื่อเจมส์มาเลี้ยงครับ และเขาก็ได้เอาแต่เล่นกับมัน จนเพื่อนๆของเขารู้สึกหงุดหงิดเพราะเอาแต่ไปสนใจแมว ซึ่งพอควากไมล์ไม่อยู่บ้าน Peter และเพื่อนๆ ก็วางแผนกันแกล้งโกนขนแมว แต่กลับกลายเป็นว่าเจมส์ตายเพราะถูก Peter โกนขนผิดวิธีครับ มันกลายเป็นเหมือนว่า Peter กำลังเชือดแมวด้วยมีดโกนมากกว่า ซึ่ง Peter และไบรอันพยายามซ่อนศพของเจมส์สุดท้ายก็ถูกตำรวจจับได้อยู่ดี แต่ที่น่าตลกกว่าก็คือตำรวจไม่ได้สนใจที่พวกเขาฆ่าแมวเลยครับ เพราะตอนตำรวจค้นกลับเจอว่าในรถของไบรอันมีกัญชาอยู่ ก็เลยทำให้ไบรอันถูกจับไปครับ อะไรกันวะเนี่ยเหยื่อคนที่ 11 เอเวอร์ลีน คือตอนนี้จะเป็นตอนที่มีชื่อว่า Mum's the Word ที่ตัวแม่ของ Peter ตุย แต่แล้วเพื่อนของแม่อย่างเอเวอร์ลีนก็ได้มาเยี่ยม Peter ครับ และ Peter กับเอเวอร์ลีนก็ได้เป็นเพื่อนกัน เพราะเอเวอร์ลีนจะเล่าเรื่องของแม่ Peter ให้ Peter ฟัง แต่ความจริงก็ได้เริ่มต้นขึ้น เพราะเอเวอร์ลีนดันมีใจให้กับ Peter แล้วก็จูบจ้าบกับ Peter เฉยเลยโว้ย ได้เหรอวะ ในตอนนี้ Peter เล่าให้โลอิสฟังเกี่ยวกับเอเวอร์ลีน และโลอิสก็แนะนำว่าให้ไปเคลียร์กับเอเวอร์ลีนฮะ และเธอก็อ้างว่าเป็นผลจากยาที่กิน แต่เมื่อใช้เวลาด้วยกันเอเวอร์ลีนอยากจะขอวู้ฮูกับ Peter ครับ แต่ Peter จึงขอตัดขาด เมื่อเขาไปเยี่ยมหลุมศพของแม่ เอเวอร์ลีนก็ได้ตามไปด้วย เธอบอกว่าเขาคือผู้ชายคนแรกที่สนใจเธอนับตั้งแต่สามีของเธอเสียครับ โอ้ยอะไรกันวันนี้หัวจะปวด แต่ Peter ก็ตัดสินใจที่จะบอกเอเวอร์ลีนว่าเราควรเป็นแค่เพื่อนกัน Peter ได้กอดกับเอเวอร์ลีน แต่เขากอดแรงไปหน่อยจนกระดูกของเธอหักแล้วก็เสียชีวิตครับ Peter ก็ตกใจมาก พยายามเรียกชื่อเธอ แต่เธอก็ไม่ตื่นขึ้นมา ซึ่ง Peter ก็ได้พยายามจัดร่างให้ดูเหมือนยังมีชีวิตอยู่ แต่มีคนมาเจอเข้าครับ Peter ก็ทิ้งร่างเอาไว้ กับคนดูแลสุสานแล้วก็หนีไป ใช่ฮะ เอเวอลีนตุยเย่เรียบร้อย เหยื่อคนที่ 12 และ 13 ไมเคิลกับเจนแบงส์ คือตอนนี้จะเป็นตอนที่มีชื่อว่า Padre de Familia เป็นตอนที่ Peter กำลังหางานทำและเขาได้ไปเจองานพี่เลี้ยงเด็ก จึงตัดสินใจทำทันที โดยวันที่เขาเริ่มงานวันแรก มีเด็กสองคนกำลังยืนคุยกันอยู่อย่างตื่นเต้น เกี่ยวกับพี่เลี้ยงคนใหม่ของพวกเขา ส่วนเจ้า Peter ก็ไม่รู้ว่าเฮียแกไปตกลงมาจากข้างบนได้ยังไง ซึ่งตกลงมาทับเด็กๆจนเสียชีวิตเลยครับ ซึ่งตอนที่ Peter ได้รู้ว่าเขาได้ทำเด็กตุยเย่เขาก็เสียใจมากๆครับ แถมอ้วกออกมาอีกด้วย ด้วยความเสียใจ แต่ก็ยังเอาศพไปซ่อนไว้ใต้เตียงครับ ก่อนที่จะหนีออกไปทางหน้าต่าง อะไรกันวะเนี่ยเหยื่อคนที่ 14 คลาย Peter ไปหาคลายที่บ้านของเขา เพราะว่าคริสถูกคลายรังแกครับ พอไปถึงก็แนะนำว่าเขาเป็นพ่อของคริส แต่เมื่อพูดจบ Peter ก็ถูกคลายล้อเลียน ดูถูกรูปร่าง และคำพูดของเขา จน Peter หมดความอดทน และรัวหมัดไปที่เขาจนสลบทำให้ Peter รีบหนีออกจากบ้าน และกลับมานั่งดูทีวีที่บ้าน แล้วก็ไม่มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นจนกระทั่งโลอิสได้รับมือถือจากแม่ของคลายทำให้รู้ว่า Peter ไปต่อยกับลูกของบ้านนั้นมาครับ แล้วก็บอกว่าจะไม่แจ้งความด้วย ถ้าเกิดยอมมาขอโทษดีๆ ซึ่งแน่นอนครับว่าเขาก็ไปทำแบบไม่เต็มใจ ซึ่งไคก็ให้อภัย ก่อนที่ Peter จะไปเล่นเลโก้กับไคต่อครับ ซึ่งไคมันก็ดันชอบฮะที่ Peter ใช้ความรุนแรงในการแก้ปัญหา และบอก Peter ว่าเท่ก่อนที่ไคจะสอนให้ Peter เป็นบูลลี่เฉย อะไรวะเนี่ย เหยื่อคนที่ 15 เด็กที่ขี่เจ็ตสกี ในตอนนี้ Peter และเพื่อนๆ จะปลอมเป็นทหารผ่านศึกฮะ แต่ยกเว้นควากไมล์ที่เคยรับใช้กองทัพเรือ และเพื่อนๆทุกคนถูกจับหมด ยกเว้นควากไมล์ซึ่งพวกเขาก็โดนขึ้นศาล แต่ศาลก็บ้าจี้ฮะ บอกว่าจะละโทษให้ ถ้าเขารับใช้เป็นทหารของจริง ซึ่งควากไมล์ก็ตั้งใจมาก และขอศาลเข้าร่วมไปช่วยเพื่อนๆด้วย แต่พวกเขาได้เข้าร่วมหน่วยยามฝั่งของสหรัฐเพื่อดูแลความปลอดภัยของคนที่มาทะเลครับ แต่ควากไมล์ก็จริงจังกับเรื่องนี้มาก ถึงแม้ทุกคนจะเอาแต่เล่น จนควากไมล์งอนนะฮะ และพวก Peter ก็จะไปเจอกับกลุ่มวัยรุ่นที่มีอาวุธครบเครื่องฮะ พวกเขาวางแผนที่จะหยุดพวกนั้น และระหว่างที่กำลังตรวจตากันอยู่ พวกเขาก็ไปเจอกับเรือยอชต์ที่ต้องสงสัย ก็เลยเข้าไปในเรือ ประเด็นคือตรงนี้ฮะ ในขณะที่เพื่อนสองคนก็วิ่งไปที่เรือ แต่ Peter บอกว่าเขาต้องขโมยเจ็ตสกีของเด็กนะ เขาเอาเด็กฟาดเข้ากับเจ็ตสกี ก่อนที่จะแย่งมันมาเป็นของตัวเองครับ ซึ่งมันก็ขับไปได้แป๊บเดียวก็ถึงที่หมายแล้วครับ ก่อนที่ Peter จะยอมรับว่าเขาแค่อยากขี่เจ็ตสกีเฉยๆ เหยื่อคนที่ 16 เจอรัลในตอนที่เขาเล่าถึงความล้มเหลวครั้งก่อนของ Peter ที่เคยทำงานร้านอาหารมาก่อนครับ โดยเขาเล่าว่าครั้งสุดท้ายที่เขาทำอาหาร เขาได้ทำคัพเค้กที่มีส่วนผสมลับบางอย่าง ซึ่งเมื่อคนกินเข้าไป หัวของพวกเขาจะระเบิดทันที และลูกค้าคนนั้นก็คือเจอรัลครับ ซึ่งผมขอบอกเลยว่าตอนนี้คือผมสะดุ้งเลยฮะ ยังหลอนกำลังกินคัพเค้กอยู่ดีๆ ปุงเหยื่อคนที่ 17 นักบินอวกาศ คือมันจะมีตอนตอนหนึ่งที่ Peter ถอยรถออก แต่เขาดันไปชนรถของเออร์นี่ ไก่ยักษ์คู่ปรับยังไม่ระมัดระวัง และมันก็ทำให้ทั้งคู่ ที่เคยมีเรื่องบาดหมางกันมาอยู่แล้ว เกิดต่อสู้กัน ทั้งคู่สู้กันไปถึงแผงย้อนเวลาของสตีวี และตะลุยไปยังอดีตอินเดียนแดง และพวกเขาก็ว้าไปเรื่อยๆทำให้มีคนได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต จากการต่อสู้ของพวกเขาเต็มไปหมดเลยครับ แต่มันก็มีเหยื่อกลุ่มหนึ่งคือนักบินอวกาศฮะ คือพวกเขาสู้กันจนกระเด็นออกมาจากก้อนที่เหมือนอะไรสักอย่าง และไอ้ก้อนนี้ก็ไปชนกับกลุ่มนักบินอวกาศตัวเย่หมด โอเคครับ ก็หมดไปแล้วนะครับ จริงๆมันยังมีอีกเพียบ มีหลายฉาก แบบที่ถ้าไล่นับนี่คืออีกเพียบเลยฮะ แต่ผมขอยกมาแค่นี้ เพราะไม่งั้นคลิปนี้มันจะยาวเกินไป เพื่อนๆคิดว่าไงฮะ เอาจริงๆผมรู้สึกว่าหลายๆเหตุการณ์ มันเกิดจากการที่ Peter ใส่ซื่อมากเกินไป หรือถ้าพูดง่ายๆก็คือ สมองใสเกินไปไปครับ อารมณ์แบบเป็นคนที่ไม่คิดอะไรเลย จนทำคนอื่นบาดเจ็บไปหมด แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่ามีเหยื่อของ Peter คนไหนที่อนาถกว่านี้ไหม ถ้ามีก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ